ครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อับดุลอาซีซนะครับที่มาพูดคุยในรายการข่าวเที่ยงวันนี้นะครับก่อนอื่นขอสอบถามก่อนนะครับว่าค่ายนี้ค่ายชื่อว่าอะไรครับแล้วก็รับตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้างครับ
ครับผม สำหรับค่ายที่จัดในปีนี
ครั้บ
ชื่อค่ายชื่อว่าค่ายอิคลาศแคมป์
ครับ
ซึ่งเป็นการจัดเพื่อ ที่จะให้เด็กและเยาวชนได้ สัมผัสกับ วิถีชีวิตอิสลาม
ครับ
แล้วก็ในครั้งนี้ก็มีผู้เข้าร่วมค่ายประมาณ 40 คนครับ
ครับ รับสมัครตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้างครับภายในค่ายอะฮะ
อายุระหว่าง 7-15 ปีครับผม
7 ถึง 15 ปี ทำไมเราถึงเลือกช่วงอายุ7 ถึง 15 ปีครับ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงวัยเด็ก ระหว่างนี้ก็เป็นช่วงที่เด็ก มีความจำมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องราวต่างๆฉะนั้นถ้าหากว่า เราไม่ได้สอดแทรกเรื่องราวที่เป็นอิสลามให้เขาตั้งแต่เล็กๆเขาก็อาจจะ ละเลยแล้วก็หลงลืมไปครับผม
ครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับค่ายครั้งนี้เราเห็นปัญหาอะไรในสังคมนะครับถึงว่าในการมาจัดค่ายครั้งนี้แล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไงครับ
สำหรับ จุด ที่ทำให้เราจัดค่ายซึ่งเราก็จัดมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วสำหรับการจัดค่ายอบรม
ครับ
ฉะนั้น ผมเห็นว่า สภาพสังคมในปัจจุบัน ในช่วงระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงระยะเวลาที่ ระบบโซเชียลระบบของโทรศัพท์มือถือเข้ามา
ครับ
อยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กและเยาวชนฉะนั้นก็เราก็ ฝึกฝนให้พวกเขาได้ใช้โซเชียลอย่างสร้างสรรค์ฮะ
ครับ อีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องของโซเชียลที่ทำให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนติดกันงอมแงมก็เลยนำมาเข้าค่ายเพื่อจะอบรมบ่มนิสัยใหม่ในภายในกิจกรรมของค่ายมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็ เหมือนกับค่ายทั่วๆไปเลยครับก็คือเรียนรู้วิถีชีวิตอิสลาม
ครับ
ตั้งแต่ตื่นนอนยันจนกระทั่ง หลับนอน เรา สอนให้เด็กได้อ่านอัลกุรอาน แล้วก็มีนาชีดเพื่อผ่อนคลายบ้าง
ครับ ครับสำหรับค่ายนี้นะครับจัดกี่วันนะครับอาจารย์ครับ
จัดมาตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่
ครับ
18 ครับผม
12 ถึง 18 เมษายนนะครับก็เป็นช่วงสงกรานต์พอดีเลยอีกหนึ่งเรื่องไหมครับที่ว่าดึงเด็กๆมาอยู่ในค่ายไม่ให้ไป
ครับผม
เกี่ยวข้องหรือว่ายุ่งกับงานสงกรานต์ที่มีขึ้นอยู่เนี่ยฮะ
ใช่ครับ <laughs> ตรงนี้ประเด็นสำคัญเลย
ครับ
ปีนี้จึงได้ธรรมดาเคยจัด ไปในช่วงของเดือนพฤษภาคมแต่ปีนี้เราจัดมาให้อยู่ในช่วงของประเพณีวัฒนธรรมสงกรานต์ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม เราก็เลยคิดที่จะมาจัดกันในช่วงระยะเวลานี้ครับ
ครับ มีเด็กถึงจำนวน 40 คนบรรดาผู้ปกครองมาแสดงความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับที่ลูกหลานได้มาร่วมค่ายในครั้งนี้ครับ
ผู้ปกครองก็ดูให้ความสนอกสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ มาจัดรถมาส่งจัด เรื่องราวของอาหารมาให้กับบรรดา เยาวชนของเราครับผม
ครับดูจากในภาพแล้วเนี่ยมีทั้งเด็กหญิงเด็กชายทีเดียวนะครับที่มาร่วมค่ายครั้งนี้คือเรารับ รวมกันเลยทั้งหญิงชายนะฮะอาจารย์
รับร่วมกันทั้งชายหญิงแต่แยกกันแยกจากอาคารเรียนแล้วก็แยก
ครับ เมื่อย้อนถามกลับไปถึงปัญหาที่อาจารย์เกริ่นมาข้างต้นเกี่ยวกับปัญหาในโซเชียลมีเดียเด็กๆติดโซเชียลหรือว่าจะติดเกมก็ดีนะครับอาจารย์มองว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรให้เป็นรูปธรรมได้ครับอาจารย์
ครับผม จะแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมสำหรับเรื่องของโซเชียลก็คือให้ความรู้
ครับ
ในเรื่องราวของศาสนาสอดใส่ บางครั้งก็ ให้เขาเข้ามา มีส่วนร่วมในกลุ่มของพวกเรา แล้วก็เราก็มีบทความมีอะไรเข้าไปใน ส่วนนั้นๆไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นเฟซอะไร
ครับ
ก็ให้เขาได้สัมผัสเรื่องราวของศาสนาตรงนั้นบ้างแล้วก็ ให้ความรู้ ทั่วๆไปเกี่ยวกับการใช้โซเชียลในยุคปัจจุบันครับผม
ครับ แล้วก็ที่อาจารย์จัดมาครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่8ครับผม
ครั้งที่8ก็ถือว่าในระยะเวลา8ปีเนี่ยผลการจัดแต่ละครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ความเปลี่ยนแปลงก็ดูว่าเด็กหลายๆคน ได้มีโอกาสไปเรียนศาสนา ในชั้นที่สูงขึ้นแล้วก็ บางคนก็ไม่มีโอกาสได้เรียนศาสนาแต่เขาก็ ใช้ โอกาสใช้สิ่งที่เขาได้รับรู้มาในค่ายนี้ไปปฏิบัติแล้วก็ไปต่อยอดในช่วงของการเรียนสามัญด้วยครับ
ครับ ครับ ก็คือนำความรู้เนี่ยสามารถไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับอาจารย์ที่นอกจากปัญหาโซเชียลมีเดียที่เด็กๆติดแล้วเนี่ยยังมีปัญหาอื่นไหมครับในช่วงวัย7ถึง15 ปีเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์หญิงชายอะไรงี้มีส่วนด้วยไหมฮะ
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
สำหรับ เด็กชายเด็กหญิงเยาวชนชายเยาวชนหญิงในยุคนี้
ครับ
เรื่องของการคบค้าสมาคมในเรื่องของชู้สาวก็มี มีเยอะเหมือนกันฮะ
ครับในค่ายเราได้สอดแทรกวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าให้ความรู้เด็กๆเยาวชนอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็ มีส่วนได้สอดแทรกครับผม
ครับยังไงบ้างครับอาจารย์อยากให้ยกตัวอย่างสัก 2-3 กรณีฮะ
ก็ มีประเด็นก็ แยกหญิงแยกชายในการกินอาหารทานอาหารแล้วก็
ครับ
ในส่วนของการ ใช้ ชีวิต ก็บอกให้เขารู้ว่าชายหญิง จะอยู่ร่วมกัน ที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาก็คือจะต้องมีการแต่งงานกันถ้าหากว่า
ครับ
ชายหญิงที่สามารถแต่งงานกันได้จะมาอยู่ร่วมกัน เล่นโดยกันหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันโดย ไม่มีการควบคุมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดบทบัญญัติของศาสนาครับผม
ครับเด็กๆได้รับฟังแล้วเนี่ยอาจารย์มองเห็นปัญหาในสังคมที่เด็กๆได้ผ่านพบมาต่างๆเนี่ยนะครับ ที่จะช่วยพยุงให้สังคมไปสู่การที่ปราศจากเรื่องของซีนาเรื่องของอะไรต่างๆก็ดีนะครับอีกหนึ่งปัญหาอาจารย์ ปัญหายาเสพติดมีไหมครับในค่ายเราได้พูดคุยเรื่องปัญหายาเสพติดบ้างไหมครับ
ยาเสพติด
ครับ
สำหรับในค่ายมัน เราเป็นค่ายเด็กเล็กอ่ะมันก็
ครับ
ไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้แต่เราก็ให้ความรู้ไปเป็นเบื้องต้นว่าเรื่องราวของสิ่งเสพติดทั้งหลายนั้นถือเป็นโทษเป็นบาป
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่หรืออะไรที่เขามองว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในสังคมก็ทำกัน เราก็บอกเตือนเขาว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ฮารอมตามหลักการอิสลามครับผม
ครับ ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงบรรดาผู้ปกครองที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ครับผม ในช่วงนี้เป็นช่วงของ เดือนแห่งการเฉลิมฉลองอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นในช่วงนี้ก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่า เราในฐานะที่ได้อบรมสั่งสอนบรรดาลูกหลานเยาวชน ของพวกเราไปแล้วในช่วงเดือนนี้ แล้วก็หลังจากที่เด็กๆได้เข้าไปอยู่กับผู้ปกครองที่บ้านก็อยากจะให้เขาใช้ชีวิต ตามที่เราได้สั่งสอนตามที่เราได้บอกให้เขาได้ปฏิบัติกันในช่วงค่ายนี้ก็อยากจะให้ผู้ปกครองได้เน้นย้ำแล้วก็ช่วยกันตักเตือนสั่งสอนแล้วก็ให้เขาได้ สัมผัสกับวิถีชีวิตอิสลามที่บ้านด้วยครับผม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อับดุลอาซีซมากครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์